สวัสดีค่ะ วันนี้ Easyprint นะคะ เรามากันที่งานสมาคมร้านยาค่ะ มาออกบูธเนาะเดี๋ยววันนี้มีโปรดีๆ เด็ด ๆ แล้วก็มีสินค้าใหม่มาเปิดตัวด้วยเดี๋ยวเราตามไปดูกันเลยนะคะ ถ้าใครมาแล้วอ่ะก็สามารถเข้าได้ที่จุดลงทะเบียนก่อนบูธของ Easyprint เลย ก็จะมีเครื่องพิมพ์ฉลากยา ตัวกระดาษฉลากยาที่แบบมาแล้วแบบว่า วันนี้เราจัดโปรคุ้มสุดๆไปเลย เดี๋ยวเราตามกันมาทางนี้เลยค่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันที่บูธ Easyprint นะคะ เดินมาทางนี้เลยค่ะ วันนี้เราเจอทั้งลูกค้าใหม่นะคะ ที่รู้จักเราแล้วแล้วก็เป็นลูกค้าเก่าของเราด้วยก็เยอะอยู่ค่ะ ทางนี้เลย อยากจะให้ดูตัวนี้ อันนี้มาใหม่ เป็นลิ้นชักสีชมพูนะคะ ตัวนี้เพิ่งมาเลยเพิ่งเปิดตัว นี่เกาหลีเกาใจมาก ถ้าร้านยาร้านไหนหรือว่า ร้านค้าร้านไหนนะคะ ที่แบบว่าอยากได้ลิ้นชักที่เป็นแบบสีสันสวยงามสดใสนะเป็นรุ่นนี้ได้นะคะปรินเตอร์สีชมพูน่ารักน่ารักแบบนี้ก็มานะคะ เป็นเครื่องพิมพ์ใบเสร็จเนาะใครจัดเซตแบบนี้ได้ก็คือน่ารักเลย แล้วก็มีตัวนี้เลยค่ะ นี่อันนี้เป็นสินค้าใหม่อีก เป็นป้ายอัจฉริยะ เป็นป้ายโฆษณาอัจฉริยะนะคะ ใส่วิดีโอได้ ถ้าแบบ อันนี้จะมีทั้งตัวแบบที่ต้องเสียบปลั๊กแล้วก็เป็นตัวที่ไม่ต้องเสียบปลั๊กก็ใช้ได้ แบบนี้เนาะ มีแบตเตอรี่ในตัวนะคะ อย่าลืม Easyprint เรามีทีม support คอยช่วยเหลือนะคะ มีโปรโมชั่นดีๆ มีสินค้าดีๆ ให้เลือกหลายรุ่นหลายราคาเลยนะ ถ้าสนใจนะคะทักน้องแอดมินได้เลยค่ะ